รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บาโนบากิ มาสก์หน้าและสกินแคร์ที่คิดค้นสูตรเพื่อผิวคนไทย โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลบาโนบากิ ผู้นำด้านศัลยกรรมและความงามอันดับต้นๆของประเทศเกาหลี โดยบริษัท Beyond Beauty Trade จำกัด จัดงานบาโนบากิ Build Bright Skin with B เปิดตัวพรีเซนเตอร์สุดฮอตคนล่าสุดบิวกิ้นพุทธิพงศ์ที่ชวนทุกเจนมาบิวผิวใส ในคอนเซปต์บาโนบากิ is my everyday พร้อมกิจกรรมสุด exclusive กับมินิคอนเสิร์ตเสิร์ฟความสุขให้แฟนคลับอย่างอบอุ่น
เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของบาโนบากิในปี 2025 นะคะ ก็คือน้องบิลกินนั่นเองนะคะ เป็นการโปรโมทสินค้าใหม่ ซึ่งผลิตภัณฑ์ชื่อว่า Bright and Build เป็นพรีเมียมมาสก์จากเกาหลี 100%นะคะ ก็คิดค้นโดยจาก ทางโรงพยาบาลบาโนบากิที่เกาหลีก็คือคุณหมอได้ทำสกินแคร์จากที่เกาหลีมา เพื่อผิวคนไทยโดยเฉพาะเพื่อสภาพอากาศเมืองร้อนค่ะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ เข้ามา ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะบาโนบากิ ถ้านึกถึงมาสก์ก็จะนึกถึงบาโนบากิ
สัมผัสประสบการณ์การดูแลผิวด้วยผลิตภัณฑ์บาโนบากิทุกสูตรได้แล้ววันนี้